จ้าสวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารระคนกันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูต้องทบถามนักเรียนก่อนว่า ช่วงนี้นักเรียนทำหน้าที่ตัวเองได้ดีหรือยัง หน้าที่ของนักเรียนคืออะไรคะ คือการเรียนการศึกษาหาความรู้ ต้องมีระเบียบวินัย ต้องหมั่นทบทวนตำราของตัวเองนะคะ 2 หน้าที่ของลูกนักเรียนทำหรือยัง หน้าที่ของลูกคือความกตัญญูกตเวทีช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ใครทำบ้างเอ่ยยกมือขึ้น ค่ะเด็กๆเรามาดูข้อตกลงก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างกัน ข้อตกลงในการทำการแก้โจทย์ปัญหาระคนนะคะ การบวกลบคูณหารระคนจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อหลักๆ 1. คำนวณในวงเล็บก่อน ถ้าโจทย์นั้นมีวงเล็บให้นักเรียนหาในวงเล็บก่อน 2. ถ้าคูณหรือหารให้คำนวณจากด้านซ้ายมือไปหาด้านขวามือ 3. บวกหรือลบคำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นกัน มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างครูให้ 4 เศษ2ส่วน3 4 เศษ2ส่วน3 คูณด้วย 1 เศษ2ส่วน5 ลบด้วย 2 เศษ1ส่วน10 นักเรียนขั้นตอนแรกทำอะไรก่อนคะ พิจารณาจากอะไรคะ วงเล็บ กรณีนี้มีไหมคะ ไม่มี กรณีนี้ไม่มีวงเล็บ นักเรียนทำยังไง ให้ดูอย่างถัดไป อันที่สองดูที่ไหนเครื่องหมาย คูณ ใช่ค่ะ แสดงว่าเราต้องทำ2ชุดหน้าก่อน ก็คือ 4 เศษ2ส่วน3 คูณด้วย 1 เศษ2ส่วน5 แต่มันเกิดอะไรขึ้นคะ โจทย์ข้อนี้เป็นจำนวนคละ ขั้นตอนต่อไปนักเรียนต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน โดยเลยคะ โดยนำตัวส่วนคูณด้วยจำนวนเต็มบวกด้วยเศษส่วนยังคงเดิม มาดูในถัดไปเลยค่ะ เท่ากับอะไรคะ เศษ4เศษ2ส่วน3จะได้ 14ส่วน3คูณด้วยเศษ7ส่วน5เศษ7ส่วน5มาจากไหน มาจาก5คูณ1ได้5บวกอีก2เป็น7ส่วนคงเดิม นักเรียนพอเข้าใจคะ ลบด้วย21ส่วน10มาดูบรรทัดถัดไป ขั้นตอนถัดไปครูทำอะไรก่อน คิดจากซ้ายไปขวา ก็แสดงว่าครูคิดจากเครื่องหมายคูณก่อน 14 บนคูณบน 14 คูณ 7 ส่วนด้วย3คูณ5 ก็คือล่างคูณล่าง 14 คูณ 7 ได้ 98 ส่วนด้วย3คูณ5ได้ 15 ลบด้วยลูก 21 ส่วน 10 เราจะลบกันได้หรือไม่นักเรียนว่าส่วนเป็นยังไงคะการบวกลบส่วนต้องเท่ากันใช่ไหมคะเด็กๆเรามาหาตัวประกอบร่วมหรือหาครน ตัวประกอบร่วมของ2จำนวนนี้15กับ10ก็คือ30นั่นเอง15คูณอะไรได้30คูณกับ2นั่นเอง10คูณอะไรได้30คะ10คูณ3ได้30เราได้ตัวประกอบร่วมคือ30แล้วนะคะ เวลาคูณนักเรียนต้องคูณทั้งบนและล่างนักเรียนดูในวงเล็บของคุณครูคือ98คูณด้วย2 15คูณด้วย298คูณ2ได้196ส่วนด้วย30ลบด้วย21คูณ3ได้63ส่วนด้วย30ในเมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราจะลบเฉพาะตัวด้านบนก็คือตัวเศษนั่นเอง196ลบด้วย63เหลือให้ลูกเหลือ133ส่วนด้วย30แต่ปรากฏว่าจำนวนเป็นยังไงคะจำนวนนี้เป็นยังไงมันเป็นเศษแท้เราเศษแท้คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเราก็มาตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้4เศษ13ส่วน30ก็คือ30คูณ4ได้120นั่นเอง ใช่ไหมคะ130ลบด้วย120ก็เหลือเศษ13โอเคนะคะเด็กๆพอเข้าใจแล้วนะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างถัดไปของคุณครูเลย เด็กๆมาช่วยครูพิจารณาโจทย์ข้อนี้นะคะ8ลบด้วย1เศษ5ส่วน7คูณด้วย2เศษ1ส่วน2ตามข้อตกลง3ข้อแรกที่คุณครูให้ไว้ข้างต้นเราต้องพิจารณาอะไรก่อนคะเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายคูณหรือหารก่อนและต่อด้วยเครื่องหมายบวกและลบ ข้อนี้เราวงเล็บมีไหมคะไม่มีเรามาพิจารณาที่เครื่องหมายคูณ ก่อนเลยแต่ว่าของเรามีจำนวนคละต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินจำนวนของคละของเราคือมีอะไรลูก1คูณ1เศษ5ส่วน7คูณด้วย2เศษ1ส่วน2 7คูณ1ได้7 7บวกอีก5เป็น10 2ส่วน7คูณด้วย2คูณ2เป็น4 4บวก1เป็น5ได้เศษ5ส่วน2นักเรียนสังเกตว่าครูมีอะไรคะเป็นเส้นๆสีแดงๆก็คือครูใช้วิธีการตัดทอนกันเพราะว่ามันสามารถหารกันได้2 1 2 2 6 12ใช่ไหมคะ2 6 12แสดงว่าตรงเครื่องหมายคูณก็จะได้6คูณ5เท่ากับลูกเท่ากับ30ส่วนด้วย7คูณ1ก็ได้7แสดงว่าข้อนี้ก็คือ8ลบด้วย30ส่วน7ทีนี้เราจะลบกันได้ไหมลูก8เป็นจำนวนนับส่วนมันคือแค่1นั่นเอง8ส่วนมันจริงคือ1มันคือ1เราต้องทำยังไงก่อนต้องทำส่วนให้เท่ากันครูก็ต้องหา เพราะว่าส่วนข้อนี้คือ7ครูก็ต้องเอานำเอา7มาคูณทั้งบนและล่างครูก็ต้องเอา 1คูณด้วย7 1คูณด้วย7ข้างบนต้อง8คูณ7 8 7 56 7คูณ1ได้7ใช่ไหมคะดูบรรทัดถัดไปลบด้วย30ส่วน7นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ ส่วนเท่าหรือไม่เท่าคะส่วนเท่าแล้วเราทำอะไรได้เลยทำการลบได้เลย56ลบ30เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ26นั่นเองค่ะ เสร็จแล้ว26เราเป็นอะไรลูกเอ้ยมันเป็นอะไรคะ เป็นเศษ แท้นั่นเองเศษแท้สามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ นักเรียนลองดูนะคะ7อะไร ได้26ไม่มีเราเอาใกล้เคียง7 3 21นักเรียนก็เอา26ตั้ง ลบด้วยลูกลบด้วย21เหลือเท่าไหร่คะ ลบด้วย21เหลือ5แสดงว่าครูเหลือตัวเศษคือ5ก็ได้3เศษ5ส่วน7นักเรียนพอเข้าใจข้อนี้หรือยังคะถ้าเข้าใจแล้วเด็กๆไปดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องทำทุกครั้งให้ดูข้อตกลง3ข้อของเราทุกครั้งนะคะไปดูข้อต่อไปค่ะ นักเรียนเห็นโจทย์แล้วเราพิจารณาตามขั้นตอนเลย1วงเล็บมีไหมไม่มีใช่ไหมคะไม่มี2เจอเลยคะเจอจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินทำจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนแล้วทำอะไรต่อดูที่เครื่องหมายเครื่องหมายคูณหรือหารเครื่องหมายคูณมาก่อนพิจารณาที่เครื่องหมายคูณในโจทย์ข้อนี้มีทั้งคูณหารและ บวก นักเรียนก็ทำคูณทำหารและก็บวกโอเคนะคะเรามาทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน6คูณ1ได้6บวกอีก1เป็น7ส่วน6ชุดนี้ตัวที่2คือ2 7คูณ2 14 14บวกอีก1เป็น15ส่วน7โอเคนะคะก็จะได้เท่ากับเศษ7ส่วน6คูณด้วยเศษ15ส่วน7บวกด้วยเศษ9ส่วน14หารด้วยเศษ12ส่วน49มาดูบรรทัดที่2บนคูณบนล่างคูณล่างค่ะเด็กๆเห็นไหมคะบรรทัดที่2 7คูณ5 6คูณ7เสร็จแล้ว มันสามารถตัดทอนได้เลยเห็นไหมคะ7ใช่ไหมคะ7 1 7 7 1 7 3กับ15ใช้อะไรดีล่ะมันสามารถตัดทอนได้ใช้3แม่3 3 2 6 3 5 15ใช่ไหมคะ โอเคข้างบนก็จะเหลือ1คูณ5ส่วนข้างล่างคือ2คูณ1บวกด้วยเศษ9ส่วน14บรรทัดนี้ของคุณนักเรียนเห็นไหมคะเห็นแล้วใช่ไหม แต่อยู่ๆทำไมเป็นเครื่องหมายคูณล่ะคะใครสงสัยไหมใช่แล้วหลักการคูณคือ เปลี่ยนเครื่องหมายหลักการหารคือเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณโดยการกลับเศษเป็นส่วนหรือส่วนกลับนั่นเองครูก็จะได้เศษ9ส่วน14คูณด้วย49ส่วนด้วย12เพราะเศษ49ส่วน2เป็นส่วนกลับของเศษ12ส่วน49นั่นเองมาดูบรรทัดถัดไปค่ะก็จะได้5เศษ5ส่วน2บวกด้วยเศษ9คูณ49ส่วนด้วย14คูณ12ครูตัดทอนเหมือนเดิมให้ง่ายขึ้นครูจะได้3คูณ7 2คูณ4นักเรียนเข้าใจไหมคะได้แล้ว7คูณ3ได้21 4คูณ2เป็น8ก็ได้บรรทัดนี้จะได้เศษ5ส่วน12บวกด้วย21ส่วน8นั่นเองเสร็จแล้วเศษส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนหาตัวประกอบร่วมค่ะข้อนี้คือ8เสร็จแล้ว2คูณอะไรได้8คะคือ4แสดงว่าครูต้องนำ4มาคูณทั้งบนและล่างคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเองครูก็จะได้บรรทัดนี้5คูณ4ได้ลูกได้20ส่วนด้วย2คูณ4เป็น8ได้8ได้20ส่วน8บวกด้วย21ส่วน8ผลลัพธ์ข้อนี้คือ41ส่วน8เศษแท้เราตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ลูกได้5เศษ1ส่วน8มันได้ยังไงลองคิดดู8 5 40ถูกไหมคะ41ลบ40เหลือเศษ1นั่นเองถ้านักเรียนเข้าใจแล้วอย่าลืมนะคะว่าเด็กดีต้องมีหน้าที่มีระเบียบวินัยของตัวเองหน้าที่ของเด็กๆคือเรียนหนังสือตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้บ่อยๆหน้าที่ของลูกคือต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะเด็กๆเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ